สวัสดีครับ เดือนนี้ก็เดือนตุลานะฮะ2566 นะครับวันนี้ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะตัวนี้จะเป็นตัวท็อปล้อแม็กสีแดงนะครับ วันนี้อัปเดตราคาโปรโมชั่นเดือนตุลานะครับ ทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ว่าเงินสดจ่ายรับรถอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะแล้วก็เงินผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ร้านของเราอยู่ที่ จังหวัดบุรีรัมย์นะฮะอำเภอกระสังนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ แอดไลน์เข้ามาได้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผม ลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆผู้ติดตามทุกคนนะครับผมนะ ตอนนี้ก็เดือนตุลานะฮะ2566 นะครับ ตอนนี้ก็ ช่วงปิดเทอมนะฮะของเด็กนักเรียนนะครับเผื่อมีนะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะท่านใดนะครับที่กำลัง มองหารถใช้งานนะฮะช่วงก่อนเปิดเทอมนะฮะวันนี้ก็มีตัว 110 นะฮะตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะฮะมาแนะนำนะฮะแล้วก็มาอัปเดตราคาให้ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสด แล้วก็เงินผ่อนนะครับสำหรับเดือนตุลานะฮะ2566 นะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีแดงนะฮะจดทะเบียนนี้จะเป็นสีแดงนะครับ เนื้อสีแดงนะฮะข้างหน้าตรงนี้จะเป็นสีเงาหมดเลยนะครับผมนะนี่ฮะ เป็นสีแดงใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็จะเป็น สีแดงด้านจะเป็นตรงนี้นะฮะ อันนี้คือด้านนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเงานะฮะนี่ฮะ สีด้านก็จะเป็นตรงนี้นะฮะแล้วก็ฝาครอบกุญแจ แล้วก็ฝาครอบไมค์ครึ่งหนึ่งนะครับนี่ฮะ ตรงนี้จะเป็นแดงด้านนะส่วนตัวนี้จะเป็นแดงเงานะครับ ตัวนี้ 2023 ก็จะเป็นระบบไมค์แบบอนาล็อกอยู่นะครับ ยังไม่เป็นดิจิตอลนะต้องดู 2024 นะครับว่าจะเป็นระบบไมค์จะเป็นดิจิตอลหรือเปล่านะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือนะฮะกุญแจก็เป็นกุญแจแบบล็อก 2 ชั้นนะสายเร่งแบบ 2 สายนะป้องกันไม่ให้สายคันเร่งมันค้างได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 4 สีนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะสีใหม่ล่าสุดปี 2023 นะฮะก็จะมีสีแดง สีน้ำเงินนะฮะสีขาวแดงแล้วก็สีดำแดงนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีแดงนะฮะจดทะเบียนนี้เป็นสีแดงนะครับ ในส่วนของราคานะฮะ สำหรับราคาเดือนตุลานะฮะ2566 นะฮะราคาเงินสดนะฮะรวมจดทะเบียนนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 47,930 บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ อันนี้คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ เพราะว่าแต่ละเขตแต่ละพื้นที่นี่ราคาไม่เท่ากันนะบางร้านก็อาจจะถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะแพงกว่านี้นะฮะ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นเดือนตุลานะครับ ก็ลงให้ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อรถสักคันนะฮะไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะไม่รู้ว่าจะเอาสีไหนนะครับ วันนี้ก็มี Honda Wave 110 นะฮะตัวล้อแม็กหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะฮะสีใหม่ล่าสุดนะฮะสีแดงนะครับ วันนี้มาแนะนำนะฮะ แล้วก็อัปเดตราคาเดือนตุลานะครับ ว่าตอนนี้ราคาเงินสด อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะอันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเลยนะครับ 47,930 บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายใหม่นะครับนี่ครับ ก็จะมีสติ๊กเกอร์ข้างหน้านะครับ ก็คือตัวนี้ลาย 2023 ใหม่ล่าสุดแล้วครับ ไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับผมนะ เพราะว่าตัวใหม่ล่าสุดนี่ ตัวหนังสือตรงกลางนี่จะเป็นตัว R นะครับ อันนี้คือตัวล่าสุดเลยนะครับตัว R นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ก็ผลิตวันที่ 30 สิงหานะฮะ2566 นะทุกวันนี้เขาก็ บอกนะฮะวันเดือนปีผลิตนะฮะของรถที่เราซื้อด้วยนะครับ ว่ารถคันนี้เราซื้อวันที่เท่าไหร่นะครับ ผลิตวันที่เท่าไหร่นะส่วนวันซื้อเรารู้ได้นะครับ เพราะว่าเป็นวันที่จดทะเบียนนะฮะส่วน วันผลิตนี่เราก็ดูตรงนี้นะฮะวันนี้ก็ วันที่ 3 ตุลานะครับ รถนี้ก็เพิ่งผลิตได้ 3 วันนะครับ วันนี้รถมาถึงร้านนะครับ ก็เลยมา อัปเดตราคานะครับ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะสำหรับเดือนตุลา 2566 นะฮะ อันนี้คือราคาที่ร้านฮอนด้าจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับ หรือว่าถูกใจในราคาที่ผมลงนี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามนะฮะปรึกษาราคารถก็ได้นะครับผมนะที่ 0921577129 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไลน์แล้วก็เบอร์ผมเองนะครับ เพราะว่า ร้านของเรานี่ขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถผ่อนได้นะครับ จ่ายรับรถแค่ 100 บาทนะครับ ส่งงวดก็สามารถส่งยาวสุดได้ถึง 48 งวดนะดอกเบี้ยก็เริ่มต้นอยู่ที่ 1.06 1.09 นะครับ 1.12 นะฮะทั้งงวดก็จ่าย100เดียวก็ส่งอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ หรือว่าจะซื้อเงินสดก็ได้นะครับ ของเราก็ขายนะครับ เงินสดก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 47,930 บาทนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 ตัวล้อแม็กนะฮะหรือว่าตัวท็อปปี 2023 นะฮะ นี่ฮะ ก็คือตัวนี้ตัวท็อปเลยนะฮะก็จะเป็นตัวล้อแม็กนะฮะล้อแม็กหน้าหลังเลยนะครับผมนะล้อแม็กเป็นล้อแม็กลาย 5 ก้านนะฮะสีดำนะฮะล้อแม็กสีดำนะครับ แล้วก็ขนาดยางนะฮะขนาดยางนี่ใหญ่มากนะครับ 80/90 นะขอบ 17 นิ้วนะฮะ ยางนอกใช้ของวีราเบอร์นะฮะขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับนี่ แล้วก็เป็นระบบเกียร์นะฮะตัวนี้ก็เป็นระบบเกียร์วนนะฮะ1ถึง4นี่เหยียบไปข้างหน้าเลยนะครับ เครื่องยนต์ 110 ซีซี 1 ลูกสูบ 2 วาล์วนะฮะขนาดลูกสูบอยู่ที่ 47 มิลนะฮะช่วงชักนี่ 63.1 นะเป็นเครื่องตัวใหม่เลยนะครับบล็อกใหม่เลยนะครับ แล้วก็ ถังน้ำมันก็ใหญ่นะ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ 5 ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์91 95 แล้วก็ E20 นะฮะ ยูบอกก็ใส่ของได้นิดหน่อยนะครับผมนะใส่ได้ไม่เยอะนะครับแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะฮะถอดน็อต3ตัวนะก็จะเห็นแบตเตอรี่นะแบตเตอรี่รับประกันให้ 6 เดือนนะครับหรือว่า 5,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนเครื่องยนต์ก็รับประกันให้ 3 ปีนะครับเนี่ยเครื่องยนต์รับประกัน 3 ปีนะฮะหรือว่า 30,000 กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันใน 5 ปีนะฮะหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนะฮะ แต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่ต้องตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ 76.9 กิโลต่อลิตรนะฮะ ราคาที่ติดมากับรถก็ 46,400 นะครับอันนี้คือราคายังไม่รวมภาษีพรบนะครับ 46,400 นะครับแต่ว่าของร้านเราก็จะมีค่าโอนค่าทะเบียนพรบนะของเราก็จ่ายรับรถอยู่ที่ 47,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบนะฮะสำหรับ Honda Wave 110 นะฮะตัวล้อแม็กสีแดงใหม่ล่าสุดนะ ตัวนี้จะเป็น ไฟหน้านะฮะไฟหน้านี่ตรงนี้จะเป็น LED นะฮะส่วนไฟเลี้ยวนี่จะเป็นแบบธรรมดานะ ข้างหน้าระบบเบรกก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะฮะ ส่วนข้างหลังดำนะฮะข้างหน้าดิสนะฮะปั๊มดิสเป็นปั๊มดิสสีทองนะฮะแบบหนึ่งลูกสูบนะก็บอกโช้คในสีดำออกด้านๆนะฮะ ยางนอกหน้าก็ใช้ของ V Rubber นะตัวนี้ยังเป็นระบบยางในอยู่นะครับยังไม่ใช่ยางเรเดียนนะฮะ นี่ฮะขนาดยาง 70/90 นะฮะขอบ 17 นิ้วนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นลายยางของ V Rubber นะฮะ ใส่ตะกร้าไปสวยเลยนะครับสำหรับรถแบบนี้นะฮะก็เหมาะมากนะครับสำหรับน้องๆนะฮะพี่ๆนะฮะเพื่อนๆที่ไว้ ขับไปทำงานนะฮะหรือว่าไปสวนนะฮะไปไร่ไปนานะฮะตัวเวฟ110นี่จะใช้ดีนะฮะเพราะว่าราคาก็ไม่สูงมากนะครับราคาก็ 48,000 มีทอนนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่ 47,930 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับหรือว่า ผ่อนก็ได้นะครับสำหรับ ลูกค้าที่อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์นะก็สามารถจ่ายรับรถแค่100 บาทนะครับออกรถได้เลยนะฮะทุกวันนี้ก็ออกรถง่ายไม่ต้องใช้คนค้ำนะใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะครับ ออกง่ายนะครับทุกวันนี้นะเช็คเครดิตบูโรนะฮะไม่เคยมีประวัติก็สามารถ ออกรถแล้วก็รับรถกลับบ้านได้เลยนะครับ แต่ถ้าเงินสดไม่เช็คนะครับใช้แค่บัตรใบเดียวจ่ายเงินนะฮะรับรถกลับบ้านได้เลยนะฮะรอรับป้ายทะเบียนกับคู่มือนะอีก 45 วันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวนะฮะหรือว่าอัปเดตราคารุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณนะเพื่อนๆพี่ๆทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ